ขอกราบสวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมได้นำเอาตะกรุดงาช้าง ของหลวงพ่อเดิมนะครับ ที่ หาท่านผู้ชมเห็นน้อยมากนะครับ ไม่เคยเห็นครับ เห็นน้อยรายนะครับ นี่ครับเป็นรอยจานของหลวงพ่อเดิมนะครับ กรุดงาช้างนะครับ เก่ามากนะครับ เป็น สมบัติแบบว่า ของคนเขาเก็บไว้นะครับ ดูครับรอยจานของพ่อเดิมครับ ดูครับ งาช้างครับ ยาวครับดูมือผม มือผมครับดูความยาว มานี่ ดูความยาวครับ สวยงามครับได้ผมขยายใหญ่ดูครับ รอยงา รอยจานนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ มีไม่มากนะครับเห็นไม่กี่ดอกครับในประเทศไทยมีไม่มาก ที่เคยเห็นนะครับ เห็นไม่กี่ดอกครับ นี่ครับ สวยจริงๆครับ ประเมินราคาไม่ได้นะครับ ประเมินราคาไม่ได้ ถ้าท่านใดสนใจ อยากจะถามก็เดี๋ยวผมจะขึ้นทิ้งเบอร์ไว้หน้าจอนะครับติดต่อหลังไมค์ได้นะครับ นี่ครับหลวงพ่อเดิมของแท้นะครับ รับประกันว่าไม่ค่อยเห็นครับไม่เคยเห็น เห็นมีน้อยมากในประวัติจริงๆข่าวว่ามีแค่ ไม่กี่ดอกครับไม่กี่ดอกที่ ที่ในประวัติ ส่วนมากจะไม่เคยเห็น ผมเพิ่งได้มานะครับเพิ่งได้มาใหม่ ท่านใดสนใจก็ เดี๋ยวติดต่อมาหลังไมค์ได้นะครับ ดูครับดูความเก่าของจานนะ วันนี้กราบขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ